หวาดเสียวที่สุดของผมก็คือการเชียร์แมนยู
ช่วงนี้ก็เสียวบ่อยเลยนะ
ครับ
โอ้โห
ข้อเสียของการทานยาคือคุณต้องทานทุกวัน แล้วคุณต้องทานไปเรื่อยๆ
ครับ
ทานไปไม่หยุดพออายุเยอะขึ้นยังไงก็มีปัญหาเรื่องลูกหมากอาการเนี่ยชัดๆเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้น
อืม
การผ่าตัดเนี่ยมันต้องนอนโรงพยาบาล อาจจะกระทบสมรรถภาพ
มันเข้าไปทางไหนครับ
แต่ว่าเข้าไปทางท่อปัสสาวะ
ทวารอ๋อถ้า
อ๋อปัสสาวะ
ท่อปัสสาวะ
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 ปัสสาวะ กลับมาพบกับผมแล้วก็เจมส์นะครับกับรายการ
ครับ
‘หมอเพื่อนรัก’ ครับรายการที่จะพาไปตีซี้นะครับ
เย่เย่
คุณ ‘หมอเพื่อนรัก’ ที่เป็นซี้ของชายวัยเก๋าที่ยังฟิตปั๋งอย่างพวกเรา
ถูกต้องฮะและที่สำคัญนะครับคุณหมอของเรานะครับเขาไม่ได้ชื่ออย่างที่แบบเราพูดตั้งแต่
อ่า ครับ
EP แรก
อ่า
หลายคน EP แรกอุ้ยสวัสดีครับอยากทักเลยหมอไม่ใช่ฮะ
ไม่ได้
จริงๆเขามีชื่อหมอหนุ่มนะครับชื่อจริงคือชื่อคุณหมอ
ชื่ออะไรครับ
สัญชัยครับผม
นี่
คุณหมอสัญชัย
หมอดูกระตุกกระตุกนะเทป2แล้วหมอ
คุณหมอสัญชัยนี่คือเขาจะเป็นคนที่ให้สาระและความรู้ให้กับชายหนุ่มเนี่ยได้รู้เรื่องของพวกช่วงล่างของชายหนุ่ม
ใช่ครับภาษาที่มันน่ารักน่ารักนะฮะก็คือเราจะพูดถึงแบบช่วงล่าง
ครับ
ถ้าเกิดผู้ชายก็เปรียบเทียบกับรถแต่ถ้าเกิดแบบว่าเปรียบเทียบกับคนเนี่ย
อ่า
มันก็คือจุดสำคัญเฉพาะล่างเลย
ใช่ครับ
ตัวนี้มันมีความสำคัญมันแมนเทนแนนยังไงฮะรถกับคนมันรักษาเหมือนกันไหมคุณหมอ
รถก็มีลูกหมาก
อ่า
คนก็มีลูกหมาก
ฮะ
มันเป็นจุดหัวใจสำคัญ
ครับ
แล้วจริงๆมันเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับชายหนุ่มด้วยถูกไหมครับ
อืม
ถูกต้องครับผม
คือทุกคนเนี่ยจะต้องเจอปัญหานี้เหรอครับ
ผมว่าส่วนใหญ่แล้วกัน
อ่า
พออายุเยอะขึ้นยังไงก็มีปัญหาเรื่องลูกหมาก
อายุเยอะนี่คือเท่าไหร่คุณหมอ
50ขึ้นไปอะ
50ขึ้นไปเหรอ
50ขึ้นไปก็เจอกันเยอะแล้ว
เป็นไปได้ไหมเดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็คืออายุแบบวัยรุ่นอย่างพวกเรา
วัยรุ่นอย่างพวกผมนี่
วัยรุ่นของเรา
45ผมเพิ่งไปตรวจมาคุณหมอเขาบอกว่าให้จับตาดูด้วยนะตรงนี้เพราะว่ายังอายุเริ่ม45ไปเนี่ยมันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับคุณหมอ
อืม
ถูกต้องครับผมว่ายิ่งเราเริ่มเร็วเท่าไหร่ยิ่งเป็นประโยชน์รู้เร็วรู้
ครับ
อืม
ล่วงหน้า
อ่า
ปลอดภัยไว้ก่อน
วันนี้เนี่ยมีแขกรับเชิญมาด้วยอีกหนึ่งท่านนะซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนที่เป็นชายวัยเก๋า
ครับ อืมเก่ามาก
เก๋ามาก
ผมรู้จักเขาตั้งแต่ผมแบบตัวแค่เนี้ย
ละ
จนทุกวันนี้นะคือผมแบบตัวใกล้แค่เขาแล้วนะ
ครับ
ยังเก๋าอยู่เลย
เป็นระดับป๋าเลย
ป๋าใหญ่เลยฮะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยรู้จักเขาดีอยู่แล้วนะครับนะฮะเป็นทั้งพิธีกรเป็นตัวพ่อของการจัดงานคอนเสิร์ต
ครับ ใช่แล้ว
ขอพบกับป๋าเต็ดครับผม
เชิญครับป๋าเต็ดยุทธนาบุญดอ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ป๋าก็บอกว่า
ป๋าครับ
สวัสดีครับ
กูก็นั่งอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว
ใช่ เป็นไม่ทำเป็นไม่ได้ยิน
ทำเป็นไม่ได้ยินทำเป็นไม่
ครับผม
ครับ
ได้ยิน
สวัสดีป๋าคร
สวัสดีครับ
สวัสดีป๋าอีกรอบ
ับ
สวัสดีทุกคนนะสวัสดีคุณผู้
เลยครับผม
อยากกราบแทบเท้าเลยนะครับแหม
ชมด้วย ไม่ต้องไม่ต้อง
ครับ
พูดถึงป๋าเต็ดนะฮะหลายคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นตั้งแต่นักจัดรายการวิทยุ
ครับ
ครับ
นะครับคนทำคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ชายวัยเก๋าที่ทำตัวเหมือนเป็นวัยรุ่น
ป๋าวัยรุ่นอย่างนี้ป๋าได้เจอแบบผู้คนหลากหลายวัยมากเลยใช่ไหมครับป๋าทำงานอย่างนี้
คือผมโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้ามองในแง่ของลูกค้าของผมก็แล้วกันเวลาผมจัดงานเนี่ยลูกค้าของผมเนี่ยเป็นวัยรุ่นมาแต่ไหนแต่ไรก็คือสมมติตอนผมเริ่มทำงานผมเป็นดีเจใช่ไหมเราก็
ครับ
ครับ
จัดคลื่น Hot Wave อย่างเงี้ย
ใช่ฮะ
ผู้ฟังส่วนใหญ่ก็คือวัยรุ่นนะฮะ
ครับ
โตขึ้นมาหน่อยเริ่มทำคอนเสิร์ตนะฮะทำ music festival ส่วนใหญ่งานที่ทำ
อ่า
ลูกค้าก็เป็นวัยรุ่นอีกมันเลยทำให้ผมโตขึ้นวัยเปลี่ยนผ่านไปแต่ว่ายังต้องคุยกับวัยรุ่นเสมอ
เอาเรามาคุยถึงไลฟ์สไตล์ของป๋าดีกว่า
อืม
ในการใช้ชีวิตป๋าทำงานแล้วป๋ามีช่วงเวลาที่สนุกสนานมันจะส่งผลอะไรกับสุขภาพบ้างไหมครับ
ครับ
จริงๆผมเป็นมนุษย์ประเภทแบบน่าจะขั้วตรงข้ามกับคุณลิเลยอะฮะคือ
ฮะ
หรือคุณเจมส์ด้วยก็คือเป็นคนที่ไม่มี DNA เรื่องรักการผจญภัยอยู่ในร่างกายเลย
อ
อ่า
อะไรที่ต้องออก
ืม
ครับ
ไปผจญภัยนี่ไม่ใช่ผมเลย
ไม่เอาละ
อ่า
สิ่งที่ใกล้เคียงกับการต้องใช้ความตื่นเต้นหวาดเสียวที่สุดของผมก็คือการเชียร์แมนยู
อื
นะฮะคือนั่งอยู่หน้าจอนี่แหละ
ม
ช่วงนี้ก็เสียวบ่อยเลยนะ
ครับ
โอ้โหช่วงนี้นี่คือกิจกรรมหนึ่งที่ผมชอบมากในช่วงหลังนี้ที่ทำบ่อยก็คือการไปแข่งโป๊กเกอร์ทัวร์นา
ครับ
อืมอืม
เมนต์ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยยังจัดแข่งไม่ได้นะฮะ
ครับ
ครับ
ก็ต้องไปตระเวนแข่งในต่างประเทศคือตอนแรกกับผมเข้าใจว่าโป๊กเกอร์มันจะต้องใช้พลังงานต้องใช้มันเป็นเรื่องแบบต้องเตรียมตัวอะไรนักหนามันก็นั่งมันนั่งเล่นไพ่อะพูดง่ายๆ
ก็นั่งเล่นไพ่ไปเรื่อยๆถูกไหมฮะใช้เวลา
ใช่ไหม
ครับ
กี่ชั่วโมงครับในการแข่ง
นั่นแหละฮะพอไปแข่งทัวร์นาเมนต์ครั้งแรกนะฮะเมื่อ2 ปีก่อนก็จึงพบว่าโหการแข่งโป๊กเกอร์เนี่ยถ้าเกิดคุณเตรียมตัวทางด้านสุขภาพไม่ดีนะคุณแข่งไม่ได้เลยนะถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่อีเวนต์ใหญ่เนี่ยบางที5 วันนะฮะคือคุณต้องเนี่ยตื่นเช้ามาแข่งเที่ยงไปจบ 2-3 ทุ่มแล้ววันรุ่งขึ้นก็มาแข่งต่อ
ก็คือแข่งไปเรื่อยๆทั้งวันนั่งเล่นไพ่ทั้งวันโอ้โห
อย่างเดียว การนั่งยาวๆมันก็ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณนั่งผิดท่าก็เมื่อยมันก็จะเหมือนออฟฟิศซินโดรมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ฮะ ครับ ครับ
ใช่
หรือถ้าเกิดคุณสุขภาพไม่ดี
ครับ
มันก็จะปวดหลังมันก็จะปวดขามันก็จะมันไม่ได้เลยอันนี้แบบ
อืม
ร่างไม่พร้อมมันก็สู้ไม่ไหว
คุณหมอครับแบบนี้นี่นั่งนานๆแบบนี้นี่มันมีผลกับต่อมลูกหมากหรืออะไรไหมครับช่วงล่างไหมครับ
มีผลกับช่วงล่างไหมฮะ
ต้องอยู่ที่ว่านั่งแล้วเนี่ยต้องลุกไปเข้าห้องน้ำบ่อยหรือเปล่าต้อง
อ่
โอเค
ถามก่อนเขาให้เวลา2
า
ชั่วโมงบางคนทนไม่ไหวต้องไปก่อน
อ่า
ครับ
อันนั้นอาจจะเริ่มมีอาการและลูกหมาก
อ่า
โอเค
นั่งโต๊ะนานๆแข็งๆก็นั่งทับอยู่บนลูกหมาก
ครับ
โอเค
ไม่สบายตัวรวมไปถึงกระดูกสันหลังนี่ต่างหากผมว่ามันไปหลายระบบครับ
อ่า
ครับมันก็
อ
อืม
จะเกี่ยวเนื่องกันเรามาเข้าสู่ช่วงที่มีสาระของเรากันดีกว่านะครับกับช่วงนี้ครับเพื่อนรักพาฟิต
ืม
มาถึงคำถามที่อยากจะรู้กันเลยนะครับ
ครับผม
ปัญหาแรกเลยครับปัญหาเกี่ยวกับต่อมลูกหมากเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างครับคุณหมอ
common ยอดฮิตก็ลูกหมากโตครับ
ครับ
<coughs> อันนี้เป็นตามอายุนะพอ60
อ่า
ปีมันก็เป็นกัน 60% แล้ว
ครับ
ครับ
รุ่นเราถ้าคุณพ่อเราเป็นเราก็อาจจะเป็น
อืม
อาการเนี่ยชัดๆเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้นอั้นไม่ค่อยได้ไม่พุ่ง
อืม
แล้วกลางคืนก็ต้องลุกมาเข้าห้องน้ำนะครับ
แค่ไหนถึงเรียกว่าบ่อยฮะ
ถ้าป๋าเต็ดไปเล่นโป๊กเกอร์เห็นคนลุกไปเข้าห้องน้ำเนี่ยประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ต้องลุกทีเนี่ยผมว่าก็เริ่มถือว่าบ่อยแล้ว
ครับ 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 2-3 ชั่วโมงลุกทีที่ถือว่าบ่อยแล้วใช่ไหมฮะ
หรือไม่กลางคืนถ้าจะเอาง่ายๆเนี่ยกลางคืนหลับไปแล้วเนี่ยถ้าลุกเกิน2ครั้งเนี่ยผมว่าไม่ปกติละ
อ่า
อื
อ่าแต่ถ้าเกิดลุกครั้งเดียวตอนใกล้ๆเช้าอะไรอย่างงี้ก็เป็นเรื่อง
ม
ก็ยังถือว่าโอเคใช่ครับผม
ปกติ ครับ
นี่กำลังเช็คตัวเองอยู่นะว่าใช่หรือเปล่าวะ
อ่าใช่
ทุกคนเริ่มสงสัยแล้ว
ทุกคนเริ่มคิดนะ
ก็ต้อง
ลอง checklist
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
เช็คไง
หรือเปล่า
ต้อง checklist แล้วเริ่ม
เออ
ผมลุกประมาณครั้งเดียว
checklist คุณดู checlist ด้วย
แต่ถ้าว่าคืนไหนดื่มหรืออะไรอย่างนี้มันก็อาจจะลุกหลายรอบนะฮะอัน
มี
อันนั้นเป็นเอฟเฟกต์จากเครื่องดื่ม
นั้นถือว่าเป็นเอฟเฟกต์
อ๋อ
ก็ไม่เกี่ยวกัน
อันนั้นคือเราทำตัวเราเองแล้วแนวทางในการรักษาต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันมีวิธีการรักษายังไงบ้างครับ
ข้อหนึ่งเราก็ต้องแยกเรื่องมะเร็งต่อมลูกหมากออกไปก่อนถ้าเราตรวจแล้วว่าไม่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากด้วยการไปตรวจเลือดนะครับดูค่า PSA
ครับ
ถ้าจบแล้วเป็นแค่ลูกหมากโตเนี่ยการรักษามันก็เข้ามาสู่ข้อ1รอดูอาการถ้าเป็นไม่เยอะ
ครับ
ข้อ2กินยาแล้วก็ข้อ3ทำหัตถการทำให้ลูกหมากมันเล็กลง
อืม
อ๋อ
เอาเป็น step แบบนี้
หนึ่งสอง
ก็คือ
1 2 3
สาม
1 2 3ในเรื่องของการกินยาเนี่ยนะครับมันมีผลข้างเคียงยังไงบ้างครับ
ใช่คุณหมอ
กินยาเนี่ยต้องยอมรับว่าการรักษาต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตถ้าคนคนนั้นไม่เดือดร้อนเราก็ไม่แนะนำให้ทำการรักษาไม่ต้องทานยาแต่ว่าการทานยาเนี่ยเพื่อทำให้เขาคุณภาพชีวิตดีขึ้นให้อาการเหล่านี้มันสบายขึ้นไปเข้าห้องน้ำกลางคืนน้อยลงปัสสาวะพุ่งแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการทานยาจริงๆแล้วเมนเนี่ยคือต้องการทานให้สบายขึ้นแต่ว่า
อืม
ครับ
อืม
ข้อเสียของการทานยาคือคุณต้องทานทุกวันแล้วคุณต้องทานไปเรื่อยๆ
ครับ
อืม
ทานไปไม่หยุด
ครับ
อ๋อถ้าเราหยุดทานยาปุ๊บมันโตใหม่อีกทีเหรอครับ
มันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
อ๋อมันเป็นการควบคุมไว้เฉย
ใช่แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วยาลูกหมากนี่มันเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ
ครับ
นะครับกลุ่มแรกในรักษาอาการกลุ่มที่2เนี่ยไปทำให้ฝ่อลงแต่ฝ่อได้นิดหน่อย
เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการทานยาแล้วเพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบทานยา มีวิธีอื่นไหมคุณหมอผ่าตัดได้ไหม
ได้ครับการผ่าตัดเนี่ยมันเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
ครับ
เราทำการผ่าตัดคว้านต่อมลูกหมากทำมาเป็น10 ปีแล้วเป็นมาตรฐานหลักแต่อันนี้ก็เหมือนกันข้อเสียก็เสียเลือดเยอะต้องนอนโรงพยาบาลมีผลข้างเคียงอาจจะกระทบสมรรถภาพได้
ครับ
โอ้โห
มีส่วน
เป็นการผ่าตัดแบบผ่าตัดใหญ่ไหมครับหมายถึงว่าแบบโอ้โห
ก็ถือว่าเป็นผ่าตัดใหญ่ต้องนอนโรงพยาบาลนาน
เหรอ
3-4 วันเลือดออกเยอะต้อง
พอจะ
ครับ
คว้าน
บอกได้ไหมครับว่ามันเข้าไปทางไหนครับ
เปิดจากกะโหลกแล้วลงไปข้างล่างเลย
คอเลยนะฮะมันเริ่มจากตรงนี้เลยหรือว่ายังไงฮะ
อันนั้นทางอ้อมครับเราไปทางตรงๆนี่แหละแต่ว่าเข้าไปทางท่อปัสสาวะท่อปัสสาวะ
ทวารอ๋อถ้าท่อปัสสาวะ
ท่อปัสสาวะ
ท่อปัสสาวะ
ปัสสาวะ
เนี่ยผมว่า
โอ
แต่เราให้หลับ
้นี่มันเป็นหุ่นยนต์เหรอฮะมันเป็นท่อเป็นกล้องส่องเข้าไปเหรอฮะ
จริงๆเป็นกล้องใส่เข้าไปแล้วก็หมอส่องกล้องเข้าไป
เราต้องวางยาสลบไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอเ
โอเค
ค่อย
ไม่รู้
ค
ยังชั่วหน่อย
เรื่องไม่รู้เรื่อง
นึกว่าสดสด
ซึ่งอันนั้นก็เป็นวิธีที่เราทำเป็นมาตรฐานแต่ปัจจุบันมันมีวิธีที่ดีกว่านั้น
ครับ
คือการรักษาแบบไม่ผ่าตัดนะครับการ
เออ
อ๋อ
รักษาแบบนี้เนี่ยมันทำน้อยกว่าแบบแรกที่ผมอธิบายให้ฟังเยอะ
ครับ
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 นะครับก็คือการรักษาแบบที่ทำน้อยเจ็บตัวน้อยกว่าได้ผลดีกว่าข้อดี
ครับ
อืม
เนี่ยทำเสร็จปุ๊บกลับบ้านได้เลย
ครับ
ระยะเวลาในการทำตอนนี้
โว้
โอ้
มัน 10-15 นาทีก็เสร็จ
โอ
อืม้
ก่อนออกจากบ้านบอกภรรยาว่าที่รักวันนี้ขอไปผ่าตัดปอบต่อมลูกหมากก่อนนะ
เย็นนี้กลับ
แล้วเย็น
อ่า
บ้านเลย
กลับบ้านทานข้าวด้วยกัน
อย่างนี้ภรรยาสงสัยนะครับ
ถูกต้อง
จริงหรือเปล่า
เออมันไม่ใช่เรื่องจริงหรือ
จริงหรือเปล่า
เออ
เปล่า
หลักการเนี่ยต่อมลูกหมากพอมันโตผมมองง่ายๆครับมันเหมือนโดนัท
ครับ
โดนัทมีรูตรงกลาง ถ้าต่อมลูกหมากโตรูตรงกลางของโดนัทมันก็อ้วนๆอยู่
แล้วตกใจนึกว่าคุณหมอจะร้องเพลง
ปัสสาวะก็ออกได้ ลอง
โดนัทยังมีรูโอเคโทษทีฮะโดนัทแล้วยังไงต่อฮะ
ทีนี้ถ้าเคยเห็น
ฟอร์จูคุกกี้
โดนัทที่มันอ้วนๆรูมันก็แคบลง
ครับ อ่
เออ
อันนี้อาการลูกหมากโตมันก็คือรูที่แทนกว้างๆเนี่ยมันเหลือแคบลง
า แคบลงอ๋อ
มันบวม
ปัสสาวะก็ออกยากขึ้น
ระหว่างการผ่าตัดกับการรักษาแบบใหม่เนี่ย
ครับ
ผลการรักษาแบบไหนดีกว่ากัน
งั้นผมอธิบายตอนวิธีขั้นตอนก่อนปกติเวลาคว้านเนี่ยไอ้รูแคบๆนั่นน่ะก็ไปคว้านให้มันกว้าง
ครับ ไปคว้าให้มันใหญ่
ไปคว้าให้รู
ขึ้นนั่นแหละ
ขึ้น
มันกว้างขึ้น
โดยใช้เครื่องมือผ่าตัด
อ๋อ ครับ
แต่ปัจจุบันเทคโนโลยีที่ดีเนี่ยมันทำให้รูเนี่ยกว้างขึ้นได้โดยมีเทคโนโลยีใหม่เราเรียกว่า iTind กับ Rezum iTind เป็นอย่างแรกที่ประเทศไทยในโชคดีทำเป็นที่แรกในเอเชีย
ดีครับ
โอ
ว้าว
อ๋อเหร้อ
เราเป็นทำที่แรกในเอเชียเขาทำที่ประเทศอเมริกาเริ่มต้นแล้วตอนนี้
ครับ
ครับ
เราประเทศเราได้ทำเป็นที่แรกในเอเชีย
ซึ่งคุณหมอจะเป็นคนทำเครื่องนี้เองโอ้โห
ถูกต้อง ผมเป็นคนทำหัตถการให้
หัตถการให้
ที่แรกในเอเชียแล้วมีที่เดียวเลยหรือเปล่า
ปัจจุบันยังเป็นที่เดียวอยู่ครับ
โอ้
มันทำยังไงฮะวิธีที่ว่านี้
โห
วิธีนี้ก็คือรูโดนัทแคบตัวนี้มันจะเป็นตัวคล้ายๆตะกร้อครับเข้าไปถ่างขยายด้านใน
ครับ อ๋อ
คล้ายๆอารมณ์แบบ
บอลลูน
คล้ายๆบอลลูน
บอลลูน
บอลลูน
คล้ายๆอย่างนั้น
หลักการเดียวกันส่งเข้าไปแล้วก็ปิ้ง
เราไปขยาย
ขยายมัน
แล้วพอครบ7วันปุ๊บก็เอาตัวตะกร้อนี้ออก
โอ
อ๋
ทำให้ปัสสาวะโล่งขึ้น
อ่า
เป็นการค้ำยัน
อ ค้ำยัน
ขับยานขับยาน
ค้ำยันแล้วเอาออก
ค้ำยัน ซึ่งวิธีการก็ต้องเข้าทางเดิมไหมฮะในการเข้า
ใช่ครับให้วางยาสลบเหมือนเดิมไม่ต้องกังวล
ทำไมต้องมายุ่งกับท่อปัสสาวะผมจัง
เออ
แต่ว่าแป๊บเดียว
แต่แป๊บ
แป๊บเดียว 15
15 นาที
เดียวอ๋
นาทีกลับบ้านได้
โอเคโอเคครับ
อ
วิธีที่2ครับหลายๆท่านจะเคยได้ยินแล้วรักษาลูกหมากโตด้วยไอน้ำ
ไอ้น้ำ
ว้าว
ไอน้ำเข้าไปทางเดียวกัน
ครับ
รักคนมีเจ้าของไม่ใช่ใช่ไหม
แต่ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วคนละไอ้น้ำกันอ๋อ
คนนี้กำลังทำคอนเสิร์ตอยู่
ทำคนครับ
ครับ
ไอน้ำเนี่ยเข้าไปใช้เข็มเล็กๆจิ้มเข้าไปในเนื้อต่อมลูกหมากแล้วไอน้ำเนี่ยมันจะทำให้ลูกหมากฝ่อลง
ทั้งสองวิธีการไม่เจ็บและใช้เวลาน้อยเหมือนกัน
ใช้เวลาเหมือนกัน15นาทีก็เสร็จครับ
อ่า
เดี๋ยวนะครับคุณหมอไม่ตอบเรื่องไม่เจ็บเลยครับไม่เจ็บใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนทำไม่เจ็บอยู่แล้วเพราะว่าหลับ
แล้วอย่างนี้มันจะมีหลักการวินิจฉัยยังไงครับคุณหมอว่าเราจะต้องทำวิธี1 2หรือ3หรืออาการจะต้องหนักแค่ไหน
เออ
ขึ้นอยู่กับขนาดต่อมลูกหมากจะดูเป็นรายๆไป
ครับ
ข้อดีของที่เราคือเรามี2อย่างให้เลือก
ครับ
นะตอนนี้เราอยู่เป็นที่เดียวที่มีทั้ง2อย่างอยู่
โอเค
ผมว่าถ้าต่อมลูกหมากใหญ่มากๆเนี่ยการทำไอ้น้ำค่อนข้างได้ประโยชน์แต่ว่าถ้าต่อมลูกหมากบางท่านต่อมไม่โต
ครับ
ครับ
แต่อาการเยอะผมว่าทำไอทิ้นได้ประโยชน์
แต่ถ้าตรวจเร็วตรวจเจอก่อนก็จะไม่ต้องมาถึงขั้นนี้ใช่ไหมฮะทานยาเอาก็ได้
ถูกต้องครับมีการป้องกันแต่ว่าหลายๆท่านต่อให้กินยาแล้วก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็อาจจะต้องมาทำ
ก็ต้องมาทำปลอดภัยครับ
แล้วแนวทางในการรักษาของมะเร็งต่อมลูกหมากระยะแรกๆเนี่ย เราจะรักษาด้วยวิธีไหนครับ
ถ้าเป็นระยะเริ่มต้นเนี่ยมันมีการรักษาได้หลายแบบเลยครับทั้งการผ่าตัดโดยการใช้หุ่นยนต์
ครับ ครับ
หรือแม้กระทั่งการฉายแสงการฝังแร่นะครับมี option อีกเยอะรวมถึงการใช้ฮอร์โมนด้วย
มี option เยอะ
ฟังแล้วเริ่มหวั่นไหวครับอยากไปตรวจกับคุณหมอแล้วฮะผมต้องทำยังไงฮะ
ท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่โรงพยาบาล BNH ครับเรามีแผนก M Center ครับดูแลเรื่องระบบทางเดินปัสสาวะครับแล้วก็โรคที่เราดูแลเป็นหลักในปัจจุบันก็เรื่องต่อมลูกหมากโตแล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพผู้ชายทั้งหมดครับ
อ่า
อืมสามารถปรึกษาคุณหมอได้อันนี้ถ้าเกิดผม request อะอยากเจอหมอหนุ่มเลยหรือคุณหมอสรรชัยได้ไหม
ได้เลยครับติดต่อได้เลยโทรเข้าไปเดี๋ยวก็มีคนทำนัดให้
อ่า
ต้องหน้าเคาน์เตอร์ว่าไงครับว่าหมอสรรชัยหมอหนุ่มหรือหมอจุครับ
ยินดี คุณสมชัยดีแล้วครับ
หรือเรียกง่ายๆว่าอยากเจอคุณ ‘หมอเพื่อนรัก’ ก็ได้นะครับ
เออนะฮะ
วันนี้ต้องขอบคุณป๋าเต็ดมากๆนะครับ
โอ้ยินดีมากครับ
ครับ
ผมมาร่วมแชร์ข้อมูลกัน
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณคุณหมอด้วย
นี่ก่อนจากกันไปครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
จะฝากป๋าเต็ดหน่อยว่าเราจะมีโปรเจกต์อะไรอีกไหมฮะให้ติดตาม
โอ้โห เยอะมากเลยครับปีนี้ก็คือผมทำ GMM Show นะฮะก็คือดูแลเรื่องของ Music Festival Concert ของที่ GMM Music ทั้งหมดนะครับดังนั้น
ครับ
ปีนี้เราทำ20 งานฮะ
20 งาน
ทุกเดือนต้องมีงานก็ติดตามทางเพจของ
โอ้
GMM Show ก็ได้
ครับ
ครับรักงานหรือร้อนเงินป่า
ครับ ก็ทั้งสองอย่าง
อ๋อ
หาเงินไปเล่นโป๊กเกอร์ครับ
นี่
เฮ้ยเอาละครับ
เจอป๋าเจอหมอนะครับ
ครบเอาละครับกลับมาพบกับรายการ ‘หมอเพื่อนรัก’ ได้ใหม่ครับรายการที่เป็นคู่ซี้ของผู้ชายวัยฟิตปั๋งอย่างเราครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ